สวัสดีค่ะ พวกเราทีม The magician school จากโรงเรียนขอนแก่นวิทยายน กิจกรรมการประกวดการแสดงวิทยาศาสตร์ Science Show
สัปดาห์วิชาการครั้งที่ สิบเจ็ด
และงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติครั้งที่ ห้า คณะสหวิทยาการ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ทำยังไงดี ทำยังไงดี วันนี้พวกเรามีสอบวิชาคาถาและการปรุงยาของอาจารย์ดับเบิลโจ ยังไม่ได้เตรียมความพร้อมอะไรเลย
นี่พวกเธอเสียงดังอะไรกันได้ยินไปถึงข้างห้องนู่นแน่พรุ่งนี้มีสอบเตรียมตัวอะไรกันหรือยังครูมีข้อแม้แล้วว่าการสอบครั้งนี้ห้ามนักเรียนใช้ไม้กายสิทธิ์และห้ามใช้เวทมนต์ในการแสดงพลังของตนเองรีบไปเตรียมตัวกันได้แล้ว
ไปกันเถอะ
เอาล่ะแล้วพวกเราก็มาอยู่กันที่ห้องสอบนี่ทุกคนคุณครูจะให้ใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในการสร้างพลังเริ่มจากอืมโนอี้คนแรกแล้วกันไหนลองดูซิว่ากระบวนการทางวิทยาศาสตร์จะสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับพลังของเธอได้ยังไง
ไปดูกันเลยค่ะ จากที่ทุกคนเห็นนะคะ ตอนนี้กระบอกตัวหน้าของเรามีทั้งหมดอยู่สามสี สีแรกคือสีเหลือง สีแดง และสีม่วง เดี๋ยวน้องอี้จะใช้น้ำวิเศษนี้นะคะ เสกน้ำสามสีนี้ให้เปลี่ยนสีไปค่ะ
ว้าวว้าวว้าว
ทุกคนเห็นความแตกต่างไหมคะว่าทำไมกระบอกน้ำอันสุดท้ายถึงเปลี่ยนสี เนื่องจากอันนี้คือน้ำวิตามินซีที่ผสมไว้ที่ใส่ในลงไปในทับทิม ซึ่งด่างทับทิมเป็นสารจำพวกอัลคาไลน์ส่วนวิตามินซีนั้นเป็นสารจำพวกอิเล็กตรอน จึงทำให้เกิดการออกซิไดซ์จึงทำให้เกิดการตกตะกอนนั่นเองค่ะ ส่วนสองสีด้านหน้านี่ก็คือน้ำสับปะรดและสีผสมอาหารที่ผสมน้ำเปล่าไว้ จึงไม่ให้เกิดการตกตะกอนนั่นเองค่ะ
ว้าวแล้วอย่างนี้เราจะสามารถนำเอาการทดลองนี้ไปใช้ประโยชน์ได้ยังไงล่ะ
เราสามารถนำการทดลองนี้นะคะ ไปหาว่าเป็นวิตามินซีแท้หรือว่าไม่แท้ที่เรานำมาอุปโภคและบริโภคนั่นเองค่ะ
ว้าวเก่งมากๆเลยงั้นพวกเราให้ผ่าน คนถัดไปงั้นเป็นคิมิโกะแล้วกันไหนลองดูซิว่าพลังของเธอจะสามารถใช้งานกับการทดลองนี้ได้หรือเปล่า
พลังของหนูคือแม่มดแห่งควันและไฟได้เลยค่ะ เราจะใช้โพแทสเซียมคาร์บอเนตหรือที่ทุกคนรู้จักกันดีในชื่อด่างทับทิมนะคะ ด่างทับทิมมีลักษณะเป็นเกล็ดสีม่วงเล็กๆค่ะ มีคุณสมบัติละลายน้ำได้ดี สามารถแตกตัวเป็นโพแทสเซียมไอออนและโพแทสเซียมคาร์บอเนตค่ะ สามารถแตกตัวได้เป็นโพแทสเซียมไอออนและคาร์บอเนตไอออนนั่นเองค่ะ ที่เราใส่ลงไปนะคะคือกลีเซอรีนค่ะ กลีเซอรีนมีลักษณะใส หนืด ไม่มีสีไม่มีกลิ่น แต่ว่ามีรสหวานค่ะ ตอนนี้เรามารอดูปฏิกิริยากันนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น ทุกคนเห็นควันไหมคะ
ว้าว
ว้าวว้าวว้าว ทุกคนเห็นไฟไหมคะ
ว้าวเกิดการเผาไหม้และเกิดควันด้วย อย่างนี้เราจะสามารถเอาสิ่งนี้ไปใช้ประโยชน์อย่างไรให้ปลอดภัยได้ล่ะ
นำไปใช้ในกระบวนการเผาไหม้ในโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ ที่กลีเซอรีนและด่างทับทิมทำปฏิกิริยากันได้นั้น เป็นเพราะว่าเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันขึ้นทำให้เกิดการเผาไหม้ได้เลยค่ะ
อืมเก่งมากๆเลย งั้นการทดลองนี้คุณครูให้ผ่าน เอาล่ะเพียรี่ เธอคือคนสุดท้าย ไหนดูซิวันนี้เตรียมแก้วมาเยอะแยะเลย เธอจะใช้พลังวิทยาศาสตร์ในการสร้างพลังของเธอได้ยังไง
ได้เลยค่ะ เราไปดูกันเลย
ว้าวว้าวว้าว
อืมแล้วทำไมแก้วถึงเกิดการเปลี่ยนสีแล้วถึงมีเสียงได้ด้วยล่ะ
ก็นี่ไง เกิดจากการที่นิ้วของเราถูรอบๆบริเวณขอบปากแก้วจะทำให้เกิดการสั่นสะเทือนและเกิดเสียงขึ้น ส่วนสีที่เปลี่ยนไปนั้น ก็เพราะว่าในแต่ละแก้วมีสารฟีนอลฟทาลีน ฟีนอลเรด โบรไทมอนบลู และน้ำอัญชันจากธรรมชาติ ซึ่งสารเหล่านี้นะคะจะมีสมบัติเป็นเบส ซึ่งเพียรี่นะคะได้มีการหยดสารสองตัวเข้าไปเพิ่ม ซึ่งนั่นก็คือโซเดียมไฮดรอกไซด์ลงใน สาม แก้วแรก และน้ำมะนาวลงในแก้วสุดท้าย ซึ่งสารของตัวนี้จะมีคุณสมบัติเป็นกรด ซึ่งจะทำให้สารที่มีคุณสมบัติเป็นเบสเปลี่ยนสีนั่นเองค่ะ
อืมถือว่าสุดยอดมากๆเลยสำหรับครั้งนี้งั้นคุณครูก็ให้ผ่าน เอาละครับทุกคนทุกคนก็เห็นใช่ไหมครับว่าวิทยาศาสตร์อยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเราทุกคน ตั้งแต่ลืมตาตื่นยันนอนหลับเลย เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนอยากสนใจในวิทยาศาสตร์ ก็ลองทดลองและสังเกตรอบตัวดูนะครับสำหรับวันนี้พวกเราไป